คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ 25 เมษายนนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาให้ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันที่ 22 นะครับแนวทางก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับสูตรเจาะเม็ดเดียวจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ให้เด่นอยู่ที่0นะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็คือ0จะเข้าทั้งฝั่งลาวนะครับแล้วก็ ฝั่งไทยนะครับแต่ละที่เอาเลขล่างไม่เหมือนกันนะครับงวดก่อนก็ให้เข้า9นะครับก็เด้งบนเด้งล่างนะครับก็ถือว่าสูตรของเรายังคงที่นะครับ แอดคิมก็ทำไปตามสูตรนะครับสูตรมายังไงแอดคิมก็ตามไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคือเลขสูตรนะครับสำหรับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยคือเลขสูตรนะครับไม่ใช่เลขฝันนะครับเป็นเลขสูตรเน้นๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับศูนย์นะครับแนวทางเลขที่ออก400325นะครับ400325นะครับ เลขล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ เวฟ6ตัวจะเอา40นะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับเวฟ5ตัวก็จะเอา00นะครับเวฟ4ตัวก็จะเอา03นะครับสำหรับ325บนด้วยกันนะครับ325บนด้วยกันนะครับแอดคิมก็จับได้อยู่ที่0กับ6นะครับก็ถือว่า2ตัว0กับ6นะครับแต้มเดียวถ้าเป็น026บนล่างนะครับเม็ดเดียวก็คือ0ก็เข้าเฉพาะเม็ดเดียวนะครับเข้าเลขล่างฝั่งลาวและเข้าฝั่งที่เว็บ4ตัวนะครับจะเอาเป็นเกณฑ์ล่างนะครับ ก็โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 22 วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับ แอดคิมก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับเป็นสูตรของมังกรทองนะครับแอดมินก็มี3สูตรนะครับมีสูตรของมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับ สูตรไหนนะครับผมให้เข้าไม่เกินครึ่งก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ สำหรับสูตรที่แอดมินได้จะใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับก็หวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับสูตรนี้ได้ไปเฮแล้วก็รวยนะครับสำหรับสูตรมังกรทองสูตรนี้แอดคิมใช้ได้4 เดือนแล้วนะครับผมจะ4 เดือนแล้วนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเข้าดีนะครับถ้าเข้า สมมุติว่ามี14 ครั้งหรือ15 ครั้งนะครับหวยลาวพัฒนาออกถ้าเข้า7เปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ก็เข้า9 งวดบ้างนะครับผม10 งวดบ้างก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปสูตรนี้แอดคิมก็ได้มาตั้งแต่อายุ18 ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40 แล้วนะครับผมเพิ่งได้มีโอกาสนะครับมานำเสนอมาออกอากาศนะครับ FC พี่น้องรับชมนะครับเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์ วันอังคารวันพุธนะครับวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลขออกวันไหนเราก็คำนวณวันนั้นนะครับผม แอดมินก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับของรัฐบาลไทยก็เข้าดีนะครับ ของรัฐบาลไทยล่าสุดนะครับในงวดวันเสาร์นะครับที่16นะครับ แนวทางเลขที่ออก5885ล่างมานะครับผมเต็มๆเลยนะครับก็ได้มีพี่น้องได้โชคดีกันนะครับไปจับคู่นะครับสำหรับแอดมินจับได้อยู่ที่1กับ7นะครับที่แรกว่าจะเอา1กับ8นะครับเลขแม่น้ำได้8แอดคินเลยไม่เอานะครับถ้าเอามันจะไปอั้นนะครับ ได้8ไปก็อั้นแน่นอนนะครับแอดมินก็เอา1กับ7นะครับ ก็เจาะให้อยู่นะครับเจาะ19ให้อยู่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่มีความโชคดีสายวิ่งสายรูด1เม็ดเดียวนะครับ รวยยกช่องนะครับ สำหรับล่าสุดวันศุกร์นะครับของหวยลาวนะครับแอดมินจับให้อยู่ที่0นะครับเม็ดเดียว นะครับ03ก็มานะครับในตาราง04ก็มาก็ถือว่าสูตรนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้าจับได้3ก็จะไปเข้า03นะครับก็จะเข้า03นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีก็โอเคนะครับสำหรับเลขสูตรเรายังคงที่นะครับสูตรนี้ก็มั่นใจ 100% มาแน่ โอเคนะครับสำหรับวันจันทร์นี่เป็นเลขค่อนข้างสูงนะครับเอมินก็ประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเด่นของเราก็จะมี2มี9มี5มี4มี6มี7นะครับสำหรับเลข ของมังกรทองนะครับตารางวันจันทร์นะครับ สำหรับเม็ดเดียวแอดมินก็ประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับสูตรเจาะเม็ดเดียวของเรานะครับ เม็ดเดียวประกบคู่ออกมาแล้วนะครับได้3คู่นะครับเด่นๆเลยก็คือ2สายวิ่งสายรูดนะครับเพื่อความชัวร์2นะครับเม็ดเดียวคือ2ก็จะมี02 24 28นะครับสำหรับ2นะครับ สำหรับคนงบน้อยก็ 0220 นะครับ 22442 นะครับสำหรับ 8228 ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับอันนี้คือเม็ดเดียวเลยนะครับเน้นๆเลยนะครับก็คือ2นะครับ ถ้า FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ2นะครับแอดมินก็จะรองให้ก็คือ5นะครับผม ถ้าไม่ชื่นชอบ2แอดคิมก็จะลองให้ก็คือ5นะครับ เด่น5นะครับก็จะเจาะให้รองอยู่นะครับถ้าไม่ชื่นชอบ2นะครับแอดมินก็จะลอง5ก็เจาะ3คู่เหมือนกันนะครับก็จะมี54 51 85นะครับสำหรับคนงบน้อยก็54 45นะครับ5115นะครับ85ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับ ชุดรองของเราบางทีก็เข้าชุดรองนะครับ โอเคนะครับสำหรับชุดรองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบ5นะครับตัวสุดท้ายเลยก็คือ4นะครับจะเจาะให้อยู่ที่4นะครับ เลขในตารางมี6ตัวนะครับแอดมินก็จะเจาะให้นะครับ3คู่เนาะเม็ดเดียวใครที่ชอบเม็ดเดียวเลยก็คือ0นะครับ0เน้นๆเลยโอ้2พูดผิดขอโทษขออภัย2เน้นๆเลยนะครับ สำหรับ4ก็จะมี4 3 6 4 4 8นะครับผมเป็น4พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับตัวเด่นก็4 8 8 4นะครับ4 8 8 4 4 3 3 4 6 4ก็ต้องลองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับตามนี้เลยนะครับบางทีเข้าชุดรองนะครับ ครับผมสำหรับ FC นะครับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับหรือว่าติ๊กไว้ให้นะครับถ้าไม่ชื่นชอบก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเป็นเลขของมังกรทองงวดที่แล้วเข้า40แล้วก็03นะครับตัวเด่นแอดมินก็เจาะให้0นะครับงวดที่แล้วนะครับโชคดีกันยกช่องเลยแหละนะครับถ้าอยากชนะรูดเอาก่อนนะครับรูดแล้วก็ไปเจาะอย่างเงี้ยจะได้ดีกว่านะครับ สำหรับ3ตัวนะครับแอดมินก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมประกบคู่นะครับได้3คู่นะครับ3ตัวเด่นๆก็จะมี5 4 2 4 5 1นะครับแล้วก็302นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับชุดนะครับผม3ตัวนะครับผม นะครับเจาะได้3คู่สำหรับชุด4ตัวนะครับก็จะเจาะอยู่ที่นะครับ4 5 4 2นะครับ แล้วก็4 5 4 8 4 5 1แล้วก็4 3 0 2นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับผมชุด4ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะกันไว้ให้อยู่นะครับก็จะกันไว้3คู่นะครับก็ระวัง4 4 2 2 5 5นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่25นะครับ เมษายนนะครับพ.ศ. 2565นะครับครับผมสำหรับ FC พี่น้องนะครับที่ชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบสูตรของเรานะครับเข้ามาแล้ว7งวดนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืม กดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรนะครับเม็ดเดียววิ่งล่างอย่างเดียววิ่งบนอย่างเดียวคอมเมนต์มานะครับแอดมินก็จะไปคิดค้นหาสูตรมา FC พี่น้องรับชมนะครับสำหรับพี่น้องอยากได้เลขวิ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจงมีแต่ความสุขความโชคดีนะครับผมตลอดปีและก็ตลอดไปมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับขอให้เฮงปังๆต่องวดด้วยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ